สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับผม เป็นเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับผม นะครับ เหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม เหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญนี้เป็นโลหะทองแดงชุบเงินนะครับ ทองแดงชุบเงินครับผม วาระดีพิธีใหญ่นะครับ ด้านหลังครับผม เป็นตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกนะครับ ตัวนี้ออกโดยมูลนิธินะครับ พัฒนางานอัยการนะครับผม หรือว่างานทนายแห่งแผ่นดินนะครับผม เหรียญนี้ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ โดยนะครับ หลวงพ่อจรัญนะครับผม ตัวนี้เป็นชุบเงินนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต่อโค้ดนะครับ เป็นงานกระสาบนะครับผม มีนกวายุพักนะครับ นกวายุพักเล็กๆ ตรงนี้นะครับ นี่งานกระสาบนะครับ อันนี้ชุบเงินนะครับ นะครับ ดูให้ดีๆ ตัวนี้มีหลายชนิดโลหะนะครับผม มีทั้งทองแดงทองเหลือง ทองแดงชุบเงิน เนื้อเงินนะครับผม โดยเนื้อเงินเนี่ยโค้ดจะมาตอกด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทองแดงชุบเงินนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดซื้อหาให้ระวังให้ดีๆนะระวังโดนหลอกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นทองแดงชุบเงินครับผม ซึ่งทองแดงชุบเงินนี้ก็พบเจอน้อยเหมือนกันนะครับผม สร้างประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญนะครับผม ผ่านพิธีใหญ่มากนะ ปัจจุบันนี้ยังคงมีเช่าซื้อกันอยู่นะครับ เหรียญราคานี้นะครับ เคยขึ้นสูงสุด สามร้อย นะครับ ณ ปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ ทองแดงนะครับ ดูให้ดีๆนะครับผม เป็นทองแดงชุบเงินนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดวายุพักของกระสาบนะครับ เป็นตาพระบรมราชาภิเษก กาญจนาภิเษกนะครับ เราก็จะคุ้นชินกันดีนะครับ ท่านใดที่สะสมนะครับ หรือต้องการจะเช่าซื้อนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆ ระวังโดนหลอกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ โลหะนี้ชุบเงินนะครับผม ด้านหน้าครับผม เป็นพระพักตร์หนุ่ม สวยงามมากครับ ถ่ายผ่านซีนนะครับผม นี่ครับ ผ่านพิธีโดยนะครับ หลวงพ่อจรัญนะครับผม ของมูลนิธินะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามูลนิธิอัยการนะครับ หรือทนายของแผ่นดินนั่นเองครับ ออกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับผม ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม มีเหรียญดีๆ หรือว่าเหรียญต่างๆนะครับ สาระการ สร้างจัดสร้างเหรียญนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเกจิเหรียญรัชกาลต่างๆนะครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับ ผมก็จะมีแวะเวียนมาให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณมากครับ